สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ คลิปนี้นะครับ พอดีว่ากว่างมันขึ้นมานะครับ มันเป๋นต๋าขาวนะครับ ตั๋วนี้เป๋นต๋าขาว แล้วก็ผมขายไปละ <laughs> นะครับ มันขึ้นมาก็เลยบ่ได้ลงคลิปขายนะครับ พอดีว่ามันขึ้นมา แล้วก็ขึ้นมาสองตั๋วนะครับ ต๋าขาวตั๋ว ต๋าดำตั๋ว ขายไปแล้วทั้งสองละ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปสักกำนะครับเนาะ อันนี้เป๋น ก็ต้องรอช่วงเจ๊านะครับ รู้สึกว่านี่เริ่มนะครับ นี่ช่วงแลงนะครับ นี่มันเดิน มันบ่หงายนะครับ ตะกี้อะ มันบ่หงายเตื้อ เฮาบ่ เพราะว่าบ่กวนมันเตื้อนะครับ หื้อมันหงายก่อนครับ ก็จะมี นี่ มาดูนะครับ มันมีก่อ ตังลุ่ม นี่ก่อ นี่ เมื่อแลงนี่บ่ค่อยเต้าใดนะครับ นี่ เอาละ เริ่มนี่ละครับ ขึ้นๆ ลงๆ นะครับ พูกเมื่อเจ๊า พูกเมื่อเจ๊าเฮามาใจ๊กั๋นแหมกำ เอาตั๋วนี้ นี่เริ่มแมนหัวนี่ นี่ก็แมนหัว มันก็ นี่ก็แมนหัวนะครับ นี่แมนหัวหลายอยู่ แมนหัวแล้ว นี่ก็แมนหัว นี่แค่นี้ก็แมนหัว นี่ก็แมนหัวนะครับ แมนหัวหลายอยู่ เอาละเน่อ เออ นี่หงายละ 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 บ่ได้ดูนะครับ หงายได้บ่ได้บ่ฮู้ เดี๋ยวออกมาดูลอ เช็คเสียงก่อน เช็คเสียงดูก่อน นี่ครับ ถ้ามันหงายครับ ก็มาเช็คเสียงดูก่อน มันมีแห่เขาครับ เขาในแตงมือผมเนี่ย มันมีเสียงสักอย่าง มีเสียงนะครับ มีเสียง มีเสียงนี่เหมือนยุงมาเตือนนะครับ นี่ โอ้ เหมือนยุง ถ้ามีเสียงนี่ผมเอาใส่ไมค์เลย นี่เลย ซอกแก้วก่อน ถ้ามันมีเสียงนะครับ มีเสียงนี่ผมบานี่เลย นี่นะ นะครับ เขี่ยก้นนี่ตังหลังนี่ มีเสียง โอ้ มีเสียงลงไปใหม่ ลิ้นโถมแหม ปิ๊กไป กว่างขึ้นต้องมีเสียงนะครับ ไปใหม่ มีเสียงนี่คือมันผ่านนะครับ ขึ้นมาต้องมีเสียงถึงจะกิ๋นอ้อยนะครับ ต้องฮ้องเพลงก่อน <laughs> นี่แมนได้ขึ้นแมนหัวละ นี่ก็อยู่ในนี่แหละ ต้องหงายครับ ขึ้นมาปอต้องหงายตวย หงายเสร็จต้องมีเสียงตวยครับ ต้องมีเสียงตวย ถ้าหากว่าขึ้นมาหงาย ก็มีเสียง ปิ๊กลงไปใหม่ จนกว่าจะมีเสียง นี่ นี่ เดี๋ยวผมเอาตั๋วนี้ให้ดู ดูตั๋วนี้นะครับ นะ ขึ้นให้ละ เดี๋ยวมาฟังเสียงดู ว่าเสียงมันดีก่อครับ เดี๋ยวมาแหมตั๋ว นี่แหมตั๋ว นี่ มาดูเสียงกั๋นนะครับ ดูว่าเสียงมันดีก่อ เนี่ย เนี่ย เนี่ยได้ เสียงได้ แต่บ่หงายเตื้อ อยู่นี่ก่อน อยู่นี่ บ่เก็บเตื้อ บ่เก็บเตื้อ มาดูตั๋วนี้ลอ เสียงเป๋นไงพ่อง ต๋าขาวเสี้ยว เนี่ย เสียงมานะครับ เสียงมาแต่บ่หงายเตื้อ อ้าว อยู่นี่ <coughs> อยู่ตั๋วนี้เลย พูกแม่เจ๊าผ่อจะหงายก่อ ถ้าหงายก็เอาหื้อกิ๋นนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวพูกแม่เจ๊าเฮาปะกั๋นกำเนาะ พูกแม่เจ๊าปะกั๋นกำเน่อ สวัสดีครับ